นี่คือแอนิเมชันสายอินดี้ที่มาแรงที่สุดณเวลานี้เลยครับ ด้วยการเป็นแอนิเมชันน้องใหม่ที่ยอดชมเหยียบ 500,000 วิวในเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น และปาเข้าไปกว่า 2 ล้านวิวในเวลาเพียงแค่ 6 วันเท่านั้นเอง โอ้โห นี่เรียกว่าระดับปรากฏการณ์เลยนะครับ แล้วแอนิเมชันเรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจ เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ Pretty Please I Don't Want to be a Magical Girl ชื่อเรื่องเรียกว่ายาวมากๆ แต่ก็บอกพล็อตเรื่องทั้งหมดได้เลยนะว่ามันเกี่ยวกับอะไร คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสาวน้อยเวทมนต์ที่ไม่อยากทำหน้าที่นี้แล้ว และพยายามตีตัวออกห่างให้มากที่สุด ชีวิตธรรมดาธรรมดาคือสิ่งที่เธอต้องการ ซึ่งมันก็จะเป็นการหยิบเอาเรื่อง Sailor Moon มาตีความใหม่ในอีกแบบหนึ่งนั่นแหละ เรียกว่าน่าสนใจมากๆครับ ว่าแล้วเราก็สรุปมาให้ทุกคนฟังแล้วว่าตอน pilot ของเรื่องนี้เรื่องราวมันเป็นมายังไงบ้าง โดยเรื่องราวเนี่ยก็จะเปิดมาแนะนำตัวละครหลักของเราก่อนเลย สาวน้อยหน้ามนคนนี้จะมีชื่อว่าไอกะหรือไอกาก็แล้วแต่คนเรียกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเธอแนะนำตัวเองว่าเธอเองเป็นแค่เด็กน้อยธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่กำลังจะไปโรงเรียน ความสามารถพิเศษเหรอไม่มีชีวิตก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร มันธรรมดาและก็เรียบง่ายมากๆ บ้านเมืองที่อยู่ก็เงียบสงบซะเหลือเกิน แต่ระหว่างที่เธอเล่าความจำเจของชีวิต เธอกลับยิ้มแย้มออกมาอย่างมีความสุขซะงั้น เหมือนกับว่ากำลัง happy กับอะไรที่มันไม่น่าตื่นเต้นแบบนี้จนกระทั่งมาถึงที่หน้าโรงเรียน วันนี้เป็นวันแรกที่ไอกะเข้าเรียนครับ โดยปกติแล้วเด็กทั่วไปก็จะเซ็งที่ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมแต่กับสาวน้อยเนี่ยไม่เลยครับ เธอเฝ้ารอวันนี้มาทั้งชีวิต และในช่วงนี้ไอกะก็จะได้เจอเพื่อนของเธอในอนาคตอย่างซีร่าที่อยู่คลาสเดียวกันด้วย ซึ่งซีร่าเนี่ยดูจะเป็นคนห้าวๆขรึมๆเข้ากับคนยากผิดกับ energy ของไอกะเลยแต่นี่แหละทุกคนรู้ว่ามันคือเคมีที่ลงตัวว่าแล้วซีร่าก็เดินนำไปและบอกให้ไอกะตามมาให้ทุกคนดูนี่ครับหน้าของไอกะตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็ดูเอาเองนะ โดยภาพก็จะตัดมาในคลาสเรียนครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังสอบปรับพื้นฐานกันอยู่ ไอกะทำข้อสอบเสร็จคนแรกเลย แบบไม่ต้องคิดอะไรด้วยซ้ำขณะที่คนอื่นยังน่าเครียดทำข้อสอบกันวุ่นวายอยู่ บ่งบอกว่าดูเธอจะไม่ใช่สาวน้อยธรรมดาธรรมดานะเนี่ย ดูเธอจะมี IQ ที่ก้าวหน้ากว่าเพื่อนร่วมชั้นไปเยอะมากๆ และระหว่างนั้นเองไอกะที่ทำข้อสอบเสร็จก่อนเพื่อนเนี่ยก็เม่อเม่อเหลือบไปเห็นตัวอะไรบินอยู่ข้างนอก เธอก็ตกใจอะดิครับ เพราะเจ้าตัวนี้เหมือนจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอด้วย ก็เลยรีบวิ่งวิ่งวิ่งออกไปทิ้งข้อสอบให้อาจารย์แล้วก็หายตัวไปเลยแต่ประเด็นคือข้อสอบที่ไอกะทำเสร็จเร็วกว่าเพื่อนๆแบบมากๆเนี่ยมันดันถูกหมดซะด้วยนะครับแปลว่าเธอเจ๋งจริงไม่ได้ดิ่งทุกข้อ ระหว่างนี้ไอกะก็จะมาแอบไอ้เจ้าตัวบินได้ในห้องน้ำแต่ก็หนีไม่พ้นอยู่ดี เจ้าตัวที่เหมือนดาวมีปีก มันก็ใส่ยับเลยว่าจะขังฉันไว้ในกล่องเวทมนต์แบบนี้ไม่ได้นะ blah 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 ทำให้เรารู้ว่าทั้งคู่เป็นดูโอตัวติดกันมาก่อน แต่ไอกะน่าจะอยากทิ้งชีวิตลึกลับของเธอ ก็เลยขังเจ้าดาวที่ชื่อว่าโฮชิเอาไว้แล้วก็หนีมา แต่ประเด็นคือไอกะเธออายุ 15 ขวบแล้ว เธอก็เลยพรรณนาว่าเธออยากมีชีวิตของตัวเอง ไม่อยากทำงานบางอย่างร่วมกับโฮชิอีกแล้ว ซึ่งเจ้าดาวน้อยก็เข้าใจ แต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่เลยให้ดาวดวงหนึ่งมาเพื่อปกป้องไอกะเอาไว้เวลาที่เกิดอันตรายแล้วก็บินออกไปเรียกว่าบินผ่านแบบทะลุตัวคนที่เข้ามาห้องน้ำต่อแบบนี้เลยซะงั้นเนี่ยอ่ะแล้วภาพก็จะตัดมาที่ช่วงพักเที่ยงครับคนเนี่ยเรียกว่าคุยกันแซดเลยถึงเด็กใหม่ที่ทำข้อสอบเสร็จคนแรกแล้วได้คะแนนเต็มแต่ไอกานั้นก็ไม่ได้สนใจพวกเขาหรอกแล้วเดินมานั่งกับซีร่าซึ่งปฏิกิริยาของเธอคือแปลกมากๆดูลนๆทำตัวไม่ถูกนั่นก็เพราะซีร่านั้นเปิดเผยว่าเธอเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งครับเธอไม่ค่อยมีเพื่อนที่เห็นขรึมๆเนี่ยเพราะคุยกับใครไม่เก่งต่างหากอันที่จริงฉันเนี่ยมัน loser ตัวแม่เลยแต่แทนที่ไอกะฟังเซราพูดแล้วจะรู้สึกหดหู่เธอกลับแหกปากดีใจซะงั้นกลายเป็น loser มันดีออกนะดีมากที่ไม่ต้องมีใครมาคาดหวังอะไรจากเราจะทำอะไรก็ไม่มีใครสนฉันเนี่ยอยากเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยนะทำเอาซีร่าเนี่ยงงสุดๆคนบ้าอะไรอยากจะเป็น loser เนี่ยว่าแต่ฉันน่ะชื่อไอกะนะฉันเป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดาความสามารถก็พอมีและก็ฉันไม่มีความลับอะไรที่ไม่บอกเธอด้วยนะ พูดแบบนี้มีพิรุธสุดๆซีร่าก็เลยแนะนำตัวกลับไปเช่นกันไม่ได้คิดอะไรมากตอนนี้ทั้งคู่เรียกว่าเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วครับซีร่าที่ไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยอัดอั้นและเล่าเรื่องราวที่เธอชอบอ่านมังงะเรื่อง Moon Sailor ให้ฟังซึ่งไอ้มังงะเรื่องนี้มันก็ประมาณ Sailor Moon นั่นแหละแล้วพอพูดจบปุ๊บไอกะก็ตกใจหน้าเจือนเหมือนว่าไอ้เรื่อง Moon Sailor เนี่ยมันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอแต่ก็พยายามแก้ต่างให้ซีร่าไม่เสียความรู้สึกแต่ทว่าระหว่างนั้นเองอยู่ๆกำแพงโรงเรียนก็ตุ้มถูกพังจากฝีมือของไอ้บ้าบางคนนักเรียนก็แตกตื่นกันใหญ่เว้นแต่ไอกะที่ยิ้มดีใจคิดว่าเป็นซ้อมดับเพลิงที่โรงเรียนและทันใดนั้นเจ้าวายร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อตามหาผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวและแนะนำตัวว่ามันชื่ออีคลิปส์ผู้รับใช้ความมืดประมาณ18ล้านรอบได้กลัวคนเขาไม่รู้มั้งว่าตัวเองเป็นตัวร้ายซึ่งไอกะก็พยายามจะหลบใต้โต๊ะไม่ทำตัวเด่นมากแต่ซีร่าเนี่ยดิเธออ่านมังงะมูนเซเลอร์มาเยอะจนหลงคิดว่าตัวเองมีพลังวิเศษแบบผู้พิทักษ์ดวงดาวและไอตัวร้ายตัวเนี้ยมันต้องมาตามล่าเธอแน่ๆก็เลยตัดสินใจเข้ามาปกป้องไอกะโดยจังหวะที่อีคลิปส์กำลังลงมือจะจัดการกับซีร่านั้นตัวของไอกะเธอรู้ทันทีว่าการโจมตีนี้มันอันตรายมากๆเลยตัดสินใจเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงที่ปิดบังเอาไว้ตอนนี้คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะไอกะหยิบดวงดาวที่โฮชิให้ไว้มาแปะที่หน้าผากและแปลงร่างเสกคาถาวิเศษมาปัดป้องพลังแห่งความมืดทันทีและก็ตามนั้นครับเรื่องที่เธอพยายามปิดบังพยายามบอกว่าเธอคือคนธรรมดาอันที่จริงมันตรงกันข้ามเลยต่างหากจริงๆแล้วไอกะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ผู้มีพลังวิเศษแบบในมังงะมูนเซเลอร์เลยนี่แหละแต่เธอนั้นเบื่อชีวิตการเป็นนักเวทมากๆเลยพยายามทำทุกทางเพื่อหลีกหนีชีวิตที่ถูกลิขิตมาแบบนั้นและอยากจะใช้ชีวิตสงบสุขอันแสนจะธรรมดาแบบเด็กทั่วไปบ้างนั่นเองโดยสิ่งที่น่าสนใจคือไอกะเนี่ยจากเด็กหญิงธรรมดาร่าเริงพอเปลี่ยนร่างมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์ปุ๊บหน้าเธอก็จะบูดบึ้งเซ็งๆแบบมากๆอารมณ์ประมาณว่าฉันหนีมาเป็นเด็กธรรมดาแล้วปัญหาก็ยังจะตามมาอีกก็เลยบอกเซรา ให้หลบไปก่อน เธอจะรีบจัดการให้มันจบๆ เหมือนการเป็นนักเวทเนี่ยมันเป็นแค่ job หนึ่งของเธอซะมากกว่า ว่าแล้วเธอก็แปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์แบบเต็มตัว พร้อมเรียกโฮชิมาสคอตคู่ใจมาจัดการกับ Eclipse ในช่วงนี้เราจะเห็นภาพจาก storyboard เริ่มกลายมาเป็นภาพสีแบบเต็มๆด้วย ถือว่าภาพสวยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นตอนเต็มจริงๆ ไอกะตรงไปจัดการวายร้ายแบบชิวๆด้วยท่อเหล็กอันหนึ่งเรียกว่าฟาสยับ ปิด job จนหมอนั่นต้องวาร์ปหนีหายไปเลย ซึ่งจังหวะนี้ไอกะก็จะแปลกใจนิดหน่อย เพราะปกติหมอนี่มันใช้เวทมนต์ไม่ได้นี่นะแปลว่าต้องมีใครหนุนหลังมันอยู่แน่ๆ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก ซึ่งจังหวะนี้ซีร่าก็จะหวีดเพื่อนตัวเองขั้นสุด เพราะเธอมีพลังแบบตัวละครในมังงะที่เธอรักมากๆด้วย แต่โฮชิกลับไม่สบอารมณ์และบอกว่าไอกะพยายามจะหนีจากชีวิตสาวน้อยเวทมนต์มาตลอดตามชื่อเรื่องนั่นแหละ เพราะงั้นไม่เห็นจะต้องมีอะไรภูมิใจในตัวสาวเจ้าเลย และในช่วงนั้นออดเข้าเรียนก็ดังพอดีทำให้ทุกคนต้องรีบกลับเข้าไปเรียน และซีนนี้แหละครับน่าสนใจ เพราะไอกะจะเปลี่ยนร่างตัวเองจากสาวน้อยเวทมนต์กลับมาเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาแต่การแปลงร่างกลับเนี่ยจะมาในสไตล์แบบ Sailor Moon เป๊ะๆเลย ซึ่งก็เป็นการล้อเลียนการแปลงร่างของตัวแทนแห่งดวงจันทร์แต่ย้อนสอนกลับมาคนละทางนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการเล่นซีนและก็เล่นอ้างอิงที่เหมาะกับชื่อเรื่องหนูไม่อยากเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้ดีมากๆเลยแหละครับก่อนที่ตอนจบใน pilot เราจะเห็นว่า Eclipse ถูกวาร์ปมาที่แห่งหนึ่งและเราก็จะได้เห็นบอสใหญ่ของเรื่องอย่าง Lady the Void ที่เป็นตัวตนปริศนาอยู่ และก็ต้องรอคอยตอนต่อๆไปว่าจะมาเมื่อไหร่ และเรื่องราวของหนูน้อยพลังเวทมนต์จะเดินไปในทิศทางไหน ก็ต้องรอติดตามไปพร้อมๆกันแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตอน pilot ของเรื่อง Pretty Please I Don't Want to be a Magical Girl นะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆ เนื้อเรื่องอาจจะดูตามขนบไปหน่อย แต่คอนเซปต์คือเข้าท่าเลยทีเดียว จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะกับพล็อตที่ตัวเอกมีพลังเป็นถึงนักเวทมนต์แต่กลับอยากใช้ชีวิตธรรมดาทว่าด้วยหน้าที่อันใหญ่ยิ่ง อย่างการเป็นสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยพวกเรื่องวุ่นวายต่างๆ มันก็จะถาโถมเข้ามาหาเธออยู่ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็สกัดดาวรุ่งเด็กน้อยที่กำลังจะเรียนหนังสือ และมีอันให้ต้องแปลงร่างมาเป็น Magical Girl อยู่ตลอด ก็เป็นพล็อตที่น่าสนใจมากๆ และอยากรู้ว่าเรื่องราวจะดำเนินยังไงต่อนะครับ ส่วนเรื่องของตัวผู้สร้างเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เธอมีชื่อว่าเคียน่าคานสมิธและเธอก็ไม่ใช่ animator หน้าใหม่นะครับ เพราะเธอมีดีกรีเป็นถึงนัก storyboard ของ Disney Television Animation เลย และในช่องของเธอก็จะเห็นพวกคลิปที่จับตัวละครมา collab กันอยู่บ่อยๆ หลักๆ ก็จะเป็นพวกโปเกมอน The Owl House Amphibia แถมในฉากเครดิตเราก็จะเห็นภาพที่ไอกะกับซีร่านั่งดูดาวด้วยกัน แล้วก็มีโฮชิหลับอยู่ข้างๆ อันเนี้ยก็อ้างอิงมาจาก Steven Universe ที่ตัวผู้สร้างเธอชอบมากๆอีกด้วย ใดๆก็แล้วแต่เรื่องที่เราว่ามาเนี่ย ถ้าใครชอบนะก็จะรักเรื่องนี้มากๆเช่นกัน เพราะแนวเรื่องโทนเรื่องคือจะคล้ายกันสุดๆเลยแหละครับจริงๆ แนวเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวแล้วก็ลายเส้นประมาณนี้ เราเคยเห็นมาก่อนแล้วในเรื่อง Star vs the Forces of Evil จากดิสนีย์เหมือนกันนั่นแหละ คือคล้ายกันเลย แถมยังล้อเลียน Sailor Moon เหมือนกันด้วย ว่าแล้วพอพูดถึง Sailor Moon จะพาไปดูช็อตฮาๆช็อตหนึ่งครับ ที่ล้อเลียนตัวแทนแห่งจันทราไว้แสบมากๆ คือฉากที่ชัดสุดนอกจากฉากแปลงร่างเนี่ย ก็ช็อตที่ไอกะต้องวิ่งไปโรงเรียนแบบหูตาเหลือก ทั้งๆที่เธอตื่นเช้ามากๆ แล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนสายเลยเนี่ยแหละ เพราะต้นฉบับไม่ว่าจะฉากไปโรงเรียนสักกี่รอบ สาวเจ้าก็จะต้องวิ่งแบบลืมตายทุกครั้ง ทั้งที่บางทีเราก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ แค่ตื่นเช้าก็พอแล้วนั่นเอง
Why am I running? I'm not even late. <gasps> Woo!
อ่ะกลับมาที่ Star vs the Forces of Evil บ้าง อีกอย่างที่คล้ายกับเรื่องนี้คือ Star กับไอกาเนี่ยเป็นพวกที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ไม่ค่อยอยากจะใช้สักเท่าไหร่ ทั้งที่คนอื่นๆเนี่ยอยากจะเป็นแบบพวกเธอกันทั้งนั้นเลยนะ คืออย่าง Star เนี่ยก็จะใช้ไปกับพวกเรื่องไร้สาระซะส่วนใหญ่ ส่วนไอกะคือไม่ใช้เลย ใช้เฉพาะที่ต้องเป็นงานของเธอเท่านั้น ซึ่งถ้าใครดูเรื่องของ Star มาเยอะๆเนี่ย เราต่างรู้ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองเรื่องนี้ก็จะต้องถูกพามาที่จุดไคลแม็กซ์เหมือนกัน ที่ตัวละครทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นไอกะที่มีพลังเวทมนต์แต่อยากเป็นเด็กหญิงธรรมดา กับซีร่าเด็กสาวธรรมดาแต่อยากมีพลังเวทมนต์ สุดท้ายแล้วพวกตัวเอกกับแก๊งก็จะต้องร่วมมือกันปราบเหล่าร้ายในศึกใหญ่อยู่แล้ว เราก็เลยตื่นเต้นที่เรื่องเขาปูมาแบบนี้ เพราะในท้ายๆเรื่องมันจะปูไปศึกใหญ่ที่น่าสนใจมากๆนี่แหละ และต้องบอกทุกคนว่าไอ้ภาพที่ยังเป็นขาวดำเนี่ยมันเป็นแค่ภาพ storyboard แล้วก็มีภาพสีอีกนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองแหละครับยังไงถ้าตัวผู้สร้างเขาระดมทุนได้ เราจะได้เห็นเรื่องนี้ฉบับแอนิเมชันแบบสีสีเต็มตาแน่นอนแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการ์ตูนอินดี้ที่มาแรงที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง น่าสนใจไหมครับทุกคน ใครมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับ Pretty Please I Don't Want to be a Magical Girl คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วว่าแต่ทุกคนมีการ์ตูนอินดี้เรื่องไหนอยากแนะนำเราบ้างไหม เม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของวงการการ์ตูนอินดี้แบบนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ